มาดิสวยๆดิ ดอกนี้ต้องมาล่ะ ปับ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 5คูณ3 15หู4,000คูณ15 66,375โอ้โหโท
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยก็พกเมียมาด้วย
ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในช่องมันมาอีกแล้วนะมาทุกวันนะเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาจัดเกม Totem Wonder นะเป็นเกมของค่าย pg slot นะเกมนี้ไปฮะวันนี้ทุน99ฮะ เล่น bet เท่าไหร่ดีนะเพื่อน ไป bet 5แล้วนะ bet 5นั้นเพื่อนนะจะได้ลงตัวฮะ เดี๋ยวมันจะมีเศษนะ ผ่านไปก่อนฮะ bet 5ฮะ โอ้โหไม่มาเลยสักรอบนั้นเพื่อนฮะ ไม่ได้นะแบบนี้ฮะ ปึบปึบอุ้ยวายสองข้าง feature คู่ฮะ มันจะเอาตัว สองข้างเอามาคูณกันนั้นเพื่อนนะอย่าดูนะฮะ ได้อะไร3คูณ2เป็น6ฮะมา52คูณ6ฮะ339ฮะ มาแบบแปลกๆฮะ ถ้ามันขึ้นสองข้างนั้นเพื่อนนะมันก็คือ feature นะ แล้วมันจะจับตัวคูณซ้ายกับขวามาคูณกันนะฮะ คูณ2เป็นหนึ่งเกมนั้นเพื่อนนะ ที่เหมือนแบบว่าสายโดดนะคล้ายๆเกมแนวสายโดดนะ คล้ายๆพี่วัวพี่เสือนะหนูทองฮะ แต่แค่มาแบบว่าเวอร์ชั่นใหม่นะแบบฟอร์มใหม่ฮะก็น่าเล่นอยู่ฮะโทเทมฮะ ปับปับมาอีกแล้วเพื่อนนะ feature คู่ฮะ อันนี้คือ free game นะฮะ ปับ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  โห2กับ1ฮะคูณ2ฮะ พอได้อยู่ฮะ ถือว่ามาบ่อยอยู่ฮะ แต่ถ้าใคร อยากเล่นแบบว่าสาย combo นะ ก็แบบว่าเป็นเกมที่ล่วงแล้วว่าเข้าลายต่อก็ต้องเรื่องดูนะพวกสาวถ้ำกิเลนพวกแมวนะ เกมพวกนี้นะ จะเข้ายากนั้นเพื่อนแต่ถ้าเข้านะคือว่าเข้าจ๋าฮะเข้าสุดนะ ปับปับสองข้างอีกแล้วฮะ feature คู่ฮะ สุ่มไม่ดี ปับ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  คูณ5คูณ3คูณ15ฮะดอกนี้ฮะ โอ้ย5,880ฮะเอาเรื่อง แล้วขอยัด bet ตามไปดูฮะ bet 60ฮะ โหแตกจ่าอยู่นั้นเพื่อนนะ bet 50เอาเรื่องอยู่ฮะ โหเมื่อกี้ bet เมื่อกี้แตกยังไม่น่ารีบเปลี่ยน bet นะเล่น bet นั้นไปก่อนก็ได้นะเพื่อนนะ เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะไม่จ่ายเลยฮะ ไป70ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆนะครับผมสนใจนะอยากเล่นเกมเหมือนผมนะก็เลื่อนดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะ ก็ระวังมิจฉาชีพนะ ระวังพวกฉ้อโกงนะช่องนี้นะกำลังระบาดนะผม จะเข้าดูก็เข้าดูดีๆนะคอมเมนต์ทางเข้าคือคอมเมนต์บนสุดนะคอมเมนต์ที่ปักหมุดนะเพื่อนๆนะ มันคือปลอดภัย 100% นะที่หามาให้แล้วนั้นเพื่อนนะ คือยาวๆฮะ โปรโมชั่นเด็ดๆนะเข้าไปดูกันได้นะเพื่อนนะ ลองแค่คลิกเข้าไปดูฮะ ไม่ชอบก็แค่ออกฮะ มันไม่โดนก็หาที่อื่นเล่นนั้นเพื่อนนะ แต่ถ้ามันใช่ก็จัดกันไปฮะไปด้วยกันนะ ผมก็มาเล่นช่วงเวลาบ่ายๆนั้นเพื่อนนะคนกำลังน้อยๆนะช่วงนี้มาอีก 2,490 ฮะ เบ็ดร้อยปั่นไปซึมๆฮะ บาย150ฮะ จัดไป มันจะแพงไหมนะเบ็ด150นะ เอาไงดี200เลยกันนะ ปรับ เขียวมา เริ่มนิ่งนั้นเพื่อนเบ็ด200เริ่มนิ่งฮะ ขยับไหมอย่างนี้ สมควรขยับฮะ มันไม่จ่ายกดดูสัก 5-6 ทีนั้นเพื่อนนะขยับได้เลยนะผม อย่าไปแช่ฮะ ขยับปุ๊บยังคืนมา600นะ คืนมาอยู่ฮะ คูณ2อีก150โหจ่ายยังไม่ถึงเบ็ดที่เราเล่นเลยนะเพื่อนนะ มันเข้ายากจริงแต่เวลาเข้าคือว่ามันจ่าอุ้ย feature คู่มาอีกแล้วเพื่อนนะรอบที่4รอบที่5ได้นะมั้งเพื่อน ไม่มี free game แต่เข้าแบบนี้บ่อยๆก็ดีฮะ5กับ3คูณกัน15อีกแล้วเพื่อนนะ อุ้ย 4,000 คูณ 15 6,600 เอ้ย 66,000 375โทเทมแตกแล้วเพื่อนนะพอเลยครับ โหวันนี้ก็มีกำไรนะเพื่อนนะ 70,000 กว่าโทเทมฮะ โอ้โหแตกจริงแตกจังฮะท้ายเกมฮะ คูณจะมากฮะเพื่อนๆครับผมสนใจนะอยากเล่นเกมมันก็เลื่อนดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยครับผมเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับอย่าลืมมิจฉาชีพนั้นเพื่อนนะคอมเมนต์ทางเข้าคือคอมเมนต์บนสุดนะครับผม ไปละจ้า